ทอดมันง่ายๆนะครับซึ่งจะต้องบอกว่าเมนูนี้เนี่ยคนที่ทานมังสวิรัติก็สามารถทานได้ครับมีเสน่ห์จากเครื่องเทศที่ชื่อว่ายี่หร่านะครับซึ่งยี่หร่าก็ช่วยทำให้เราเนี่ยมีระบบการย่อยอาหารที่ดีด้วยครับเมนูนี้มีชื่อว่าทอดมันแครอทข้าวโพดครับ เอาละครับเรามาผสมตัวของแห้งกันก่อนนะครับก็จะมีอันนี้ฮะอันนี้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับผงฟูเราใส่ลงไปครึ่งช้อนชาครับเกลือครึ่งช้อนชาพริกไทยนะฮะ เราปรับหัวให้บดละเอียดละเอียดครับใส่ลงไปเลยครับ ตัวพระเอกของเราเมื่อกี้บอกแล้วนั่นก็คือยี่หร่านั่นเองนะครับยี่หร่านอกจากจะใช้ในอาหารอินเดียนะครับอาหารไทยหรืออาหารฝรั่งก็ใช้เยอะครับกลิ่นหอมมีเอกลักษณ์ครับนอกจากนั้นยังมีสรรพคุณดีๆมากมายช่วยขับลมท้องเฟ้อนะครับเวลาที่เราทานเข้าไปแล้วก็จะทำให้เอ่อเรียกว่าอะไรดีครับระบบการย่อยอะไรของเราดีมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ที่ผมใช้เนี่ยดีมากเลยเนื่องจากว่าเป็นตัวที่เขาบดละเอียดแล้วเลยทำให้ใช้งานได้ง่ายนะครับเราจะใส่ลงไปประมาณครึ่งช้อนชาครับ เยอะนิดนึงนะฮะเพราะว่าต้องบอกว่ายี่หร่าเป็นพระเอกของเมนูนี้เลยครับอันนี้ก็เป็นสัดส่วนของของแห้งทั้งหมดนะครับเมื่อเราได้ของแห้งทั้งหมดแล้วเรามาร่อนรวมกันครับ อันนี้เราก็จะได้ส่วนประกอบของแห้งแล้วนะครับส่วนประกอบต่อไปนะครับเราจะใช้พริกนะฮะทั้งหมดหนึ่งเม็ดครับโดยที่เราจะไม่ใช้ไส้ครับ พริกนะครับเราหั่นให้เป็นเต๋าเล็กๆครับผิวมะนาวครับ เราใช้แครอททั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมครับ สำหรับข้าวโพดนะครับเราใช้เป็นข้าวโพดดิบครับ เวลาที่เราฝานเม็ดข้าวโพดนะครับเราฝานให้แตกตรงกลางเม็ดนะครับเวลาที่ไปทอดปุ๊บเนี่ยนะฮะมันจะไม่ระเบิดนะครับ ส่วนประกอบที่เหลือนะครับเราจะมีไข่ฮะแต่สูตรนี้เนี่ยเราไม่อยากทำให้ใหญ่เกินไปนะครับใช้ไข่แค่ครึ่งฟองครับเราตีให้แหลกก่อนครับ ใส่ลงไปผสมกับนมก็ได้นะครับใช้ครึ่งเดียวครับ อ่าแล้วครับทันทีที่ได้นะฮะของเราครบแล้วครับ อันนี้ข้าวโพดแครอทผิวมะนาวพริกนะครับอันนี้ก็คือของแห้งทั้งหมดครับเราใส่ส่วนประกอบของเหลวลงไปในแป้งก่อนครับ คนให้เข้ากันครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วครับก็ใส่แครอทพริกแล้วก็ผิวมะนาวลงไปเลยครับ ส่วนประกอบที่ได้จะไม่เหลวเกินไปประมาณนี้ครับ กระทะร้อนๆใส่น้ำมันลงไปครับ เอาให้เรียกว่าคุมผิวหน้ากระทะได้นะครับ ใช้ไฟไม่ต้องแรงเกินไปนะครับสำหรับเมนูนี้เนี่ยผมต้องการให้ มีกลิ่นหอมของเนยด้วยนะครับเราจะใส่เนยลงไปผสมกับน้ำมันครับ เนยละลายนะครับแล้วก็ร้อนดีแล้วนะฮะ นี่ครับเราใส่ทอดมันของเราลงไปครับทีละชิ้น ประมาณสองนาทีแล้วเราก็กลับด้านครับ ผมจะทำซอสง่ายๆครับเราจะทานกับซอสโยเกิร์ตนะครับ เอาไส้ของแตงกวาออกนะครับ หั่นเป็นเต๋าๆครับ ใบสะระแหน่นะครับ ซอยบางๆครับ เราเสิร์ฟกับซอสโยเกิร์ตแตงกวามิ้นท์นะครับไม่มีอะไรเลยฮะโยเกิร์ตเนียนๆนะครับใส่แตงกวาลงไปครับ แล้วก็ใบสะระแหน่หรือมิ้นท์ที่เราซอยไว้นะครับผสมให้เข้ากัน เรียบร้อยแล้วครับเอาละทอดมันแครอทข้าวโพดของเราใช้ได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับสีสวยทั้งสองด้านแล้วนะฮะ และแน่นอนหอมกลิ่นยี่หร่าด้วยครับ แล้วก็เสิร์ฟนะครับรับประทานกับซอสโยเกิร์ตมิ้นท์เรียบร้อยแล้วครับนี่ก็คือเมนูง่ายๆที่มีกลิ่นอายจากเครื่องเทศที่มีชื่อว่ายี่หร่ากับเมนูทอดมันแครอทข้าวโพดครับ